มันก็คือเนื้อ มันก็คือเนื้อดิบนั่นแหละ อยากกินซอยจุ๊ เรียกว่าอะไรนะ ซอยจุ
ไม่อ่านเลย
ซอยจุหรือซอยจุ๊
จุมั้ง
จุ อยากกินซอยจุ มันจะรสชาติเป็นยังไงวะ
ไม่เคยเหมือนกัน
มัน คล้ายๆแซลมอนปะแซลมอนเราก็กินดิบๆได้ใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นเนื้อวัวดิบ เป็นเครื่องในดิบ เป็นตับวัวดิบอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงวะ แต่อยากกิน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO นะคะ วันนี้พลอยจะพาทุกคนไปกินซอยจุด้วยกันนะคะ พูดถูกไหมซอยจุ ซอยจุ ซอยจุ จุ ซอยจุ๊บจุ๊บช่างมันเถอะ ซอยจุ พลอยเรียกว่าซอยจุแล้วกันพลอยก็เลยทำการค้นหาร้านซอยจุที่ใกล้เคียงกับพลอยมากที่สุด ปรากฏว่าไปเจออยู่ร้านหนึ่งมีเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าร้านนี้อร่อย มันไม่ได้แค่ซอยจุอร่อยอย่างเดียว ลาบลู่ต้มแซ่บทุกอย่างที่เป็นของอีสานอร่อยหมด ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว 9 โมง ประมาณ 9 โมงครึ่งร้านน่าจะเปิดแล้วแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านซอยจุแถวบ้านพลอยกันค่ะ Bye let's go ขออนุญาตถอดแมส ก็ตอนนี้เรารอซอยจุ๊อยู่นะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะกินได้หรือเปล่า ก็เป็นครั้งแรกของการกินซอยจุ๊ของเราเหมือนกันเอาเป็นว่าให้เพื่อนๆคอยดูในคลิปนะคะ ว่าพลอยจะกินได้ไหม โอเค เดี๋ยวเรารออาหารอยู่นะคะ ตอนนี้ มีเนื้อใช่ไหมคะ อันนี้เป็น
ตับ ถ้าคนที่เขาไม่ทานก็จะเป็นลวกจิ้มนะคะก็คืออย่างเดียวกันแต่ลวกจิ้มก็จะ
ทุกคนคะ นี่คือซอยจุ๊บที่เราสั่งมา จะบอกว่าน่ากินมาก แล้วดูผักดิเขาให้มา โคตรเยอะ โคตรจุกอะแล้วผักดูสะอาดจริง อันนี้พลอยสั่งเพิ่มมานะคะ จะเป็นส้มตำปูไทยนี่เลย นี่คือการกินซอยจุ๊ของพลอยครั้งแรก แล้วเมื่อกี้พี่เจ้าของร้านก็เดินมาถามว่าจะรับเป็นน้ำจิ้มแบบไหน ซึ่งพลอยก็ไม่รู้ว่าเขากินน้ำจิ้มแบบไหน เจ้าของร้านใจดีมาก เขาก็เลยบอกว่าให้มา2อย่างละกัน คือให้เป็นแบบขมกับแบบ เปรี้ยวใช่ปะ ใช่ไหม ก็คือเปรี้ยวก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วนั่นแหละ เนี่ย นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพลอยต้องดมกลิ่นนะ เพราะว่าสีมันเหมือนกันเลย อันนี้น่าจะเป็นขม อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ สีเขียวน่าจะเป็นน้ำจิ้มขม แล้วก็สีน้ำตาลน่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว ไปค่ะ ไปลองชิม เมื่อกี้ถามเขาว่าซอยจุ๊มันมีอะไรบ้าง เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นตับ เป็นเนื้อ แล้วก็เป็นสไบนาง มันเป็นแบบสดๆนะทุกคน แล้วก็จะมีใบสะระแหน่โรยหน้า อันนี้จะเป็น พูดไม่ออกเลย ตื่นเต้น อันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ ไปลองดูว่าเราจะกินได้เปล่า คือมันก็คือเนื้อ มันก็คือเนื้อดิบ นั่นแหละ ชิมน้ำจิ้ม โอ้ยน้ำจิ้มดูเข้มข้นเด้อ เขาบอกว่าถ้ากินต้นตำรับเลยต้องเป็นน้ำจิ้มขม อันนี้น้ำจิ้มขม อันนี้ขม อันนี้น้ำจิ้มแจ่ว ลองกินกับอันนี้ มันขม คนที่กินได้คือคนที่เก่งมาก บอกเลย อันนี้กินกับน้ำจิ้มแจ่ว แซ่บอีหลีมาก น้ำจิ้มโคตรเผ็ด มันก็คือเรากินเนื้อดิบอะ มันจะมีความนิ่มๆ หยุยๆ แต่น้ำจิ้มอ่ะโหแซ่บจริงวนเผ็ด ข้าวเหนียวไก่ย่างต้องเข้าแล้วแหละ มาเราก็ต้องลองอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันจะแย่ขนาดนั้นนะ แค่มันเผ็ด มันเผ็ดเฉยๆ เลย มันไม่ได้แย่เว้ย มันหวาน มันหวานแบบอารมณ์เหมือนเรากินตับหวานอะ แต่เป็นตับหวานที่มันดิบ อันนี้จะเป็นสไบนาง เราเคยกินแต่สไบนางที่มันไม่ดิบอะ มันลวกแล้วอะ แต่อันนี้เป็นสไบนางสด มันได้ แต่ว่าน้ำจิ้มโคตรแซ่บอะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดแบบโอ้โคตรแซ่บแซ่บจริง ที่มันแซ่บเพราะว่ามันต้องตัดกับไอ้นี้ไง เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันดิบใช่ไหม เขาก็ต้องทำน้ำจิ้มเผ็ดๆแซ่บๆเปรี้ยวๆหน่อย เฮ้ยส้มตำอร่อย ผักเหรอ ผักมีใบสะระแหน่ มียอดผักบุ้ง เนี่ยยอดผักบุ้ง กะหล่ำปี ถั่วฝักยาว อันนี้น่าจะเป็นใบมะกอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่รู้จัก ทุกคนน้ำจิ้มคือแซ่บมาก แต่อร่อย มีรสเผ็ด รสเปรี้ยว แล้วก็รสเค็ม แต่แบบ เป็น รสชาติที่แม่งแซ่บอะ เผ็ดแบบ เผ็ดกว่ามาม่าที่เคยกินอีกอะมาม่ามาเลเซีย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไก่ย่างกับข้าวเหนียวมาเพิ่ม เพราะว่าตอนที่พลอยเดินมาหน้าร้านนะ ไก่ย่างน่ากินมากแล้วหอมพลอยว่าเขาต้องมี สูตรเคล็ดลับในการหมักแน่นอน ขนาดน้ำจิ้มยังแซ่บขนาดนี้ไก่ย่างต้องอร่อยแน่นอน มาแล้วค่ะ ไก่ย่างที่พลอยสั่งมา ก็จะเป็นน่องกับปีกนะคะ ราคา ไม้ละ20 บาท ทุกคนมันน่ากินมากจริง หอมมาก ชิมเลยไหม อันนี้เป็นกระติบข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดูนุ่มมากนะทุกคน เอาจริง กำลังร้อนๆเลย ข้าวเหนียวนิ่ม นิ่มเนาะ มันเป็นข้าวเหนียวที่โคตรเต็มเม็ดเลยอะดู อันนี้ไม่ได้มีเป็นการอวยแต่อย่างใดนะ อันไหนดีก็บอกดี อันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีนะ โอ้ยดูเนื้อไก่ดิ ถ้าเป็นไก่ทอดก็กรอบนอกนุ่มในอะ ไก่อร่อย ไก่นุ่มอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้มันจะรู้สึกว่ามีความละมุนละม่อมมากกว่า ก็แค่อยากจะบอกว่าเป็นการกินซอยจุ๊ครั้งแรกที่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมากินนะ อยู่ในโซนจังหวัดพิจิตร เดี๋ยวพลอยจะปักหมุดร้านไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อยากให้พลอยไปชิมไปกินหรือว่าทำรีวิวอะไรอีกก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกกันมาใต้คลิปนี้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PLOY TOGO ไปด้วยสำหรับวันนี้พลอยขอไปกินซอยจุ๊ให้หมดก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ลาบยโสคลองโนน เป็นกุ๊กเป็นคนยโสแท้ค่ะ สูตรยโสแท้ค่ะ
ชื่อร้านเลยนะคะ
ร้านลาบยโสพี่เนนคนสวยที่สุดในโลกค่ะ
ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาชิมได้นะคะ
ค่ะค่ะลองแวะมาชิมได้ค่ะ
นี่เลยมีเบอร์โทร
รส
ถ้าใครอยากมาตอนที่คนน้อยก็มาช่วงเช้าหน่อย
ค่ะ ค่ะกับช่วงบ่าย
ถ้าใครไม่ว่างก็มาบ่ายๆหน่อยถ้าเที่ยงเยอะแน่นอน
ค่ะ เที่ยงคนเยอะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ